โย่สวัสดีครับผม Namianz วันนี้เรามาแปลกกันหน่อย เพราะเราจะมาทำแบบทดสอบ ตัวละครอะไรที่โคตรจะเหมือนคุณใน Blue Archive ซึ่งแน่นอนครับว่าผมไม่ใช่ original ขอยกเครดิตการที่ผมคิดจะทำคอนเทนต์นี้ให้กับคุณ SpyCab ครับตบมือตบมือ ก็ทำไงได้ผมดูแล้วมันสนุกดีอะผมก็เลยอยากลองทำตามมั่ง หวังว่าเขาคงจะไม่ว่าอะไรหรอก มั้ง ก๊อป ฮะก๊อป ไม่ไม่ไม่ คือมันสนุกดีผมเลยอยากลองทำตามมั่ง ก๊อป โอเค เมื่อกี้ไม่มีใครเห็นอะไรทั้งนั้น แล้วถ้าเกิดใครอยากเล่นก็ลิงก์อยู่ในคำอธิบายนะ โอเค งั้นไปเริ่มกันเลย Let's go ใครเหมือนคุณใน Blue Archive เอาตรงๆเนี่ย ผมอยากได้ฮินะ มากๆ แบบอยากได้ฮินะก็ฮินะ ใช่ฮินะกรุณากรอกชื่อ ผมจะกรอกชื่อผมลงไป ใช่นี่แหละ ชื่อของผม แล้วก็ถ้าเกิดผมเผลอทำอะไรแปลกๆ เช่น <coughs> ใช่แบบนี้ แล้วก็พวก สังขี้มูกหรืออะไรก็ตาม แล้วก็เสียงผมด้วย คือ ผมป่วยอยู่แหละแต่ก็ไม่เป็นไรหรอก โอเค คำถามแรก คุณ MBTI อะไร คำถามนี้ตอบง่ายๆครับ ผมเป็น INFJ ใช่ ผมรู้ครับมันอาจจะดูเบียวไปหน่อยแต่ เฮ้ย จริงนะเว้ย <laughs> โอเค มาดูที่คำถามแรกกันเลย คำถามแรกคือ คนธรรมดานั้นมองคุณว่าเป็นคนยังไง คนธรรมดามองผมว่าเป็นคนยังไง ผมคิดว่าน่าจะข้อนี้นะ เพราะว่าผมก็ไม่ได้อะไรที่ ข่มขู่มืออาชีพ ใช่ ผมไม่ได้ข่มขู่แล้วก็มืออาชีพ ผมไม่ข่มขู่ โอ้ยภาษาไทย ผมพูดคำว่าข่มขู่จะชัดไม่ได้ ผมเป็นคนไทยหรือเปล่า โอเคไป คุณคิดว่าตัวเองฉลาดในการอ่านหนังสือหรือว่าฉลาดในการที่แบบ ปรับใช้ในแต่ละสถานการณ์แบบ IQ EQ อะไรวะน่ะ ใช่ <coughs> ขอเวลาสักครู่ โอเค มา ผมในการ ปรับใช้ทางสถานการณ์แล้วกัน ผมไม่ได้เก่ง ทางด้านทฤษฎีมากขนาดนั้น ใช่ หนังสือผมแทบไม่อ่านด้วยซ้ำโอเค ไป เหมือนมาแฉตัวเองเลยวะ คุณมีวิธีผ่อนคลายแบบใด อันนี้ผมตอบง่ายๆเลย ผมชอบที่จะ ฟังเพลง แล้วก็ผลงานสร้างสรรค์ เอาตรงก็ชอบเล่นเกม แล้วก็ พวกภาพยนตร์ แล้วก็ทีวีด้วยแหละ แต่ว่า ไม่เลือกได้แค่ข้อเดียว เพราะฉะนั้นผมเลือกข้อนี้แล้วกัน น่าจะตรงของผมสุดละ ใช่ <coughs> คุณชอบอยู่ข้างนอก หรือว่าข้างใน ผมชอบอยู่ข้างในครับ ใช่ โอ้ ข้างในสิ นี่ ข้างใน ไป ต่อ คุณมีเพื่อนกี่คน เฮ้ย คุณเห็นผมแบบนี้แต่ผมมีเพื่อนเยอะมากเลยนะเว้ย ผมแม่งแบบ เข้าสังคมก็เก่งอยู่นะผมไม่ได้แบบ introvert จ๋าอะไรขนาดนั้นใช่ผมพยายามเข้ากับทุกคนไปกดข้อนี้แล้วกันเพราะว่ามันไม่มีข้อไหนที่แบบ บอกว่ามีเพื่อนกี่คนเลยใช่มันไม่มีบอกเลยว่าแบบคุณมีเพื่อนกี่คนแบบเยอะไหมเลยคุณดูดิมันไม่มีบอก เพราะฉะนั้นผมจะตอบพยายามเข้ากับทุกคนแล้วกันเพราะว่าผมก็พยายามเข้ากับทุกคนใช่ที่ผมเจอ ไป ถึงคำถามที่โคตรจะจริงจังละเพราะมีน้องอลิสึเลยจริงจัง ใช่ ไปเป็นคำถามกับตัวผม คุณมีความคิดเห็นเกี่ยวกับตัวเองยังไงบ้าง ผมคิดว่าผมสามารถปรับปรุงตัวเองได้เสมอถ้าเกิดผมผิดพลาดหรืออะไรก็ตาม ใช่อะไรที่คุณซ่อนจากคนอื่นงั้นเหรอ นี่แล้วกันครับใช่ ต่อไป ข้อบกพร่องสำคัญของคุณคืออะไร บกพร่องใช่ผมขอโทษแต่ผมแม่งพูดคำว่าบกพร่องไม่ชัดได้ยังไงวะ คนไทย มา ฉันไม่เก่งในการสื่อสารความรู้สึกของตัวเองไม่อะเย็นชาฉันทำโดยไม่คิด ฉันไร้เดียงสาฉัน คิดแง่ร้าย ฉันไม่สนใจหรือไม่รู้เรื่องอะไร อันนี้แล้วกันผมแบบ ไม่ค่อยจะ คือเรื่องที่ชาวบ้านเขารู้ผมแม่งไม่รู้อ่ะ ใช่ ไป คุณรู้สึกยังไงกับความรักแบบโรแมนติก ฉันจะทำทุกอย่างเพื่อคนพิเศษคนนั้น ใช่ ไปต่อ คุณรู้สึกยังไงกับความรุนแรง เอาตามตรงอ่ะตามหลัก ที่ผมคิดไว้อ่ะ คือมันต้องเป็นแบบข้อนี้เว้ยคือแบบ เพื่อที่จะแบบ ปกป้องอุดมคติหรือว่าสันติของคุณอ่ะ คือมึงต้องใช้แต่ถ้าเกิดมันแบบเลี่ยงไม่ได้จริงๆอ่ะคือต้องใช้ แต่ส่วนใหญ่อ่ะ ในการปฏิบัติจริงของผมอ่ะผมแม่งจะเป็นข้อนี้เว้ยคือผมแม่งแทบไม่ได้ใช้แบบความรุนแรงหรืออะไรเลยผมแม่งแบบ คือตัวจริงผมแม่งโคตรอ่อนแอใช่โอเคผมข้อนี้แล้วกันถึงแม้ว่าผมจะอยากเป็นข้อนี้มากแค่ไหนก็ตามแต่ถ้าเกิดเป็นข้อนี้ผมอาจจะเป็นอดอล์ฟฮิตเลอร์แต่ช่างมันเถอะเอาเป็นอันนี้แล้วกันคุณต้องการอะไรมากที่สุดในชีวิตตอนนี้ ผมต้องการ ปรับปรุงตัวเองใช่ผมต้องการพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆใช่ไป ช่วงเวลาไหนที่ทำให้คุณแบบ เปลี่ยนแปลงหรือว่า เปลี่ยนแปลงหรือว่ากระทบกระเทือนจิตใจบ้างใช่ ทำไมผมแม่งพูดไม่เหมือนคนไทยเลยวะเฮ้ย ผมพูดปกติอะคือผมพูดชัดนะเว้ยแต่ถ้าเกิดแบบ ผมมาอัดวิดีโอเนี้ยผมแม่งพูดไม่ชัดเลยอะ อะไรที่ทำให้คุณรู้สึกเปลี่ยนแปลงแบบสำคัญที่สุดเลยเหรอ อันนี้แล้วกันผมแม่งแบบไม่ชอบเลย คุณต้องการสมบัติประเภทไหนมากที่สุดในตัวใครสักคนหนึ่ง อ๋อแบบสมบัติของคนคนนั้นที่แบบผมจะชอบใช่ไหม ยอมรับฉันได้ ชี้ทางได้ถูกต้องคอยให้ความลำบากให้กำลังใจคอยดูหลังให้รับฟังเข้าใจกัน ผมคิดว่า ผมอยากได้นี้มากที่สุด ใช่ <coughs> คำถามส่วนตัวข้อสุดท้ายแล้วคุณ เขาจะเลิกเป็น stalker ผมแล้ว โคตรดีใจไป คุณเป็นคนแบบไหนใช่ไหม สัตว์นิยมคืออะไร เอาว่าผมเป็นคนมองโลกในแง่ดีแล้วกันแต่ก็ไม่ได้ดีแบบโลกสวยอะ ใช่ผมอยู่ในความเป็นจริงที่พยายามมองโลกให้ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ใช่ ไป โอเค ให้เลือกหนึ่งภาพจากอันนี้งั้นเหรอ <laughs> หวัดดีนี่ความผิดของฉันเอง I kill myself ผมเอาวันนี้แล้วกันครับมันฮาดีผมชอบ ต่อไป เลือกหนึ่งคำงั้นเหรอ Please เอาตรงเนี่ยถ้าเกิดพวกคุณ ระวังตัวเองแบบไม่ดีอ่ะพวกคุณอาจจะโดนผม list ได้นะ แบบ ตึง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 ไอ้บายบายอะไรวะนะ ใช่ ไปผมจะเลือก list นี่แหละ ถ้าเกิดมีคนพยายามใส่ร้ายคุณทั้งโลกออนไลน์คุณจะทำยังไง อันนี้แล้วกันครับ นี่ใช่ ผมมาทำมันนี้แหละ คือสิ่งที่สุดยอดที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้ ก็ผมผิดเองแต่ผมแม่งไม่สนคุณหรอกแต่ผมไม่สนคุณหรอก แล้วผมก็จะพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยใช่ ไป แม่งคำตอบแม่งโคตรเบียวเลยว่ะ ไป คุณถูกจับแล้วความผิดของคุณคืออะไร โง่เกินไป เลือกอีโมจิที่คุณชอบงั้นเหรอ ผมชอบ อันนี้ที่สุด ใช่ผมชอบอันนี้มากที่สุด เอาตามตรงอ่ะมันไม่ใช่อันนี้นะมันเป็นอีโมจิแบบนี้นี่คุณดูเอาแปลภาษาออกแป๊บนึง นี่มันเป็นแบบนี้อีโมจิทั้งหมดเป็นแบบนี้แต่ผมก็ชอบอันนี้อยู่ดีอ่ะไปแปลภาษาเหมือนเดิม โอเคไป ต่อไปเลยผมชอบหน้ายิ้มมาก โอเคคำถามสุดท้ายละ เราจะได้รู้แล้วว่าผมคือใครใน Blue Archive คือผมแบบอยากได้ฮินะ เอาตรงอ่ะคุณคำถามเนี้ยคุณก็ปรับเป็นธรรมดาจะดีกว่าเนี่ย ยังไง โอ้มันเลือกยากว่ะ ระหว่างอุสกิแฟมกับ Unwelcome School อ่ะแต่ผมแบบ Unwelcome School อยู่แล้วอ่ะคือเพลงมันแบบตืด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  ช่างเถอะว่าประมาณนั้นแหละใช่ ไป next ผมคือใครฮินะ มิยาโกะทำไมผมถึงเป็นมิยาโกะ โอเคมาผมแปลเว็บแป๊บนึง คุณนั้นมีความรับผิดชอบเด็ดขาดปรับตัวได้แล้วก็เป็นคนที่เพ้อฝันเล็กน้อย ก็ใช่นะทำไมจะไม่ใช่ก็ ใช่ครับผมเป็นคนมีความรับผิดชอบ แล้วก็ปรับตัวได้แถมเพ้อฝันต่างหาก ชิบหายแล้ว มันตรงเกินไปไม่นะ โอเค มา คนตัวนี้คือผมได้น้องมิยาโกะ เพราะนั้นก็ ลาก่อนครับ บ๊ายบายผมไปละ